สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด หมอเอกก้าวไกล ชี้จัดหาวัคซีนเองไม่ใช่ภาระท้องถิ่น จี้รัฐบาลต้องจัดสรรฟรีให้ทุกคน นายแพทย์เอกภพ เพียรพิเศษ สสเชียงรายเขตหนึ่งพรรคก้าวไกล กล่าวแสดงความเห็นผ่านบทความเกี่ยวกับกรณีการจัดหาวัคซีนเพื่อยับยั้งการระบาดไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ว่า อย่าปล่อยให้เป็นภาระอบต.เทศบาลและอบจ.รัฐบาลต้องจัดวัคซีนฟรีสำหรับทุกคน แต่ควรร่วมใช้กลไกท้องถิ่นช่วยกระจายวัคซีน เพราะใกล้ชิดประชาชน มีข้อมูลมากกว่ารัฐบาลอยู่แล้ว ตลอดช่วงหลายวันที่ผ่านมา ประเด็นวัคซีนโควิดเป็น ทอล์คออฟเดอะทาวน์ ที่พูดคุยกันของทุกคน เพราะในหลายประเทศได้ให้การรับรองและเริ่มกระจายฉีดให้กับประชาชนของตนเองแล้ว เพื่อหวังที่จะยับยั้งการระบาดของโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า ให้เราสามารถกลับไปใช้ชีวิตปกติแบบที่เคยเป็นกันมา เพื่อให้เศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัวโดยเร็วที่สุดดังนั้นการบริหารจัดการวัคซีนแบบมีประสิทธิภาพจึงเป็นปัจจัยสำคัญในวันที่ทั่วโลกมีความต้องการวัคซีนพร้อมๆกันและมีการเร่งผลิตวัคซีนออกมาให้เพียงพอต่อความต้องการของประชากรโลก วัคซีนที่ผลิตออกมามีหลายเทคโนโลยีที่ใช้ผลิตมีผลการศึกษาทดลองที่ให้ผลในการป้องกันโควิดที่แตกต่างกันแม้จะมีการให้การรับรองในหลายประเทศแล้วแต่ก็เป็นการรับรองในกรณีพิเศษฉุกเฉินเพื่อยับยั้งการระบาดเท่านั้นแต่เรายังไม่ทราบระยะเวลาการคงอยู่ของภูมิต้านทานหลังฉีดวัคซีนรวมทั้งผลข้างเคียงในระยะยาวที่อาจพบได้เพิ่มเติมจากที่พบในขั้นตอนการวิจัยวัคซีนที่มีหลายชนิดจะมีการแบ่งการจัดซื้อและแบ่งการฉีดอย่างไร ในส่วนของวัคซีนซิโนแวคที่ยังไม่มีการรายงานผลการทดลองในชั้นคลินิกเฟสสามเลยและล่าสุดมีข่าวว่าบางประเทศไม่พอใจผลของการทดลองวัคซีนนี้เพราะมีประสิทธิภาพเพียง ห้าสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่จะมีการนำเข้ามาใช้ในเดือนกุมภาพันธ์นี้แล้วเราจะมีระบบการอนุมัติแบบพิเศษจากอย.อย่างไรประเด็นนี้ทางรัฐบาลไทยจะต้องมีการเปิดเผยรายละเอียดอย่างชัดเจนเพื่อให้สาธารณชนได้วางใจได้ซึ่งที่ผ่านมาก็ถือว่ารัฐบาลสอบตกในประเด็นนี้ ส่วนที่มีข่าวว่าองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปท.หลายแห่งเปิดเผยว่าสนใจจัดหาวัคซีนเพื่อฉีดให้กับคนในพื้นที่ได้นั้นเป็นเรื่องดีและอยู่ในวิสัยของกรอบระเบียบกฎหมายที่จะทำได้แต่มีประเด็นที่ต้องคำนึงถึงอยู่บางอย่างคือการจัดซื้อวัคซีนแบบแยกซื้อย่อมจะส่งผลต่อราคาวัคซีนที่จะแพงกว่าการจัดซื้อรวมในขณะที่วัคซีนชนิดอื่นรัฐได้รวบรวมจัดซื้อโดยข้ออ้างในเรื่องราคาแล้วทำไมวัคซีนโควิดถึงไม่ได้มีการพูดถึงเหตุผลข้อนี้และการจัดซื้อโดยอปท.ที่มีความพร้อมด้านงบประมาณนั้นแน่นอนว่าจะไม่ได้มีทุกอปท.ที่มีความพร้อมจะส่งผลต่อการวางแผนการกระจายของวัคซีนในภาวะที่ต้องการวัคซีนเพื่อหยุดการระบาดไม่ได้ต้องการวัคซีนเพื่อป้องกันโรคเท่านั้น รัฐบาลควรต้องตั้งเป้าหมายการจัดหาและฉีดวัคซีนให้กับประชาชนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยไม่ปล่อยให้เป็นภาระขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นในการจัดหาโดยมีจุดประสงค์เพื่อยับยั้งการระบาดในวงกว้างและป้องกันปัจเจกบุคคลจากการติดเชื้อดังนั้นยุทธศาสตร์ที่ทางรัฐบาลและองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศควรทำงานร่วมกันก็คือ หนึ่ง ให้ผู้จัดหาวัคซีนยังคงเป็นรัฐบาลอยู่แต่ต้องกระจายความเสี่ยงของวัคซีนให้มีหลายเจ้ามากขึ้นและมุ่งเน้นเจ้าที่มีประสิทธิภาพสูงและจะต้องมีจำนวนโดสครอบคลุมการฉีดให้ประชากรทั้งประเทศ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง ส่วนองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นจะเข้ามามีบทบาทร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขผ่านทางโรงพยาบาลและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในการกระจายฉีดวัคซีนให้ประชาชนเนื่องจากองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นมีความใกล้ชิดประชาชนมากกว่าเช่นผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงที่อาจจะต้องได้รับวัคซีนก่อนในลำดับแรกๆเนื่องจากเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงและทางองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นมีข้อมูลของกลุ่มนี้อยู่แล้ว สาม สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือความโปร่งใสในการบริหารจัดการดังนั้นรัฐบาลต้องเปิดเผยรายละเอียดตัวเลขหลักเกณฑ์วิธีการและเหตุผลในการดำเนินการต่างๆเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับสาธารณชนให้ไว้วางใจการแก้ปัญหาของรัฐบาลเพื่อให้ประชาชนคนไทยกลับมาใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยได้ตามปกติอีกครั้งโดยเร็วที่สุด แฮชแท็ก วัคซีน ก้าวไกล ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ